อัปเดตน้องๆลูกปอมหน่อยนะคะเนาะอ่ากำลังน่ารักเลยนะคะเนาะ ไงคะ อ่าของเล่นนะคะ ที่เล่นค่ะทุกตัวเลยเนาะ กลมๆสั้นๆเนาะก็น้องว่างอยู่สามตัวนะคะเป็นตัวเมียหนึ่งแล้วก็ตัวผู้สองนะคะตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะตัวผู้น้องตัวผู้นะคะอ่ะ นี่นะคะน้องตัวผู้นะคะนี่สีครีมนะคะ แป๋วๆตัวเท่านี้เนาะ อ่าตัวนี้เป็นน้องตัวเมียนะกลมๆเลยนะสั้นๆนะ ขนตูมเลยนะคะนี่น้องตัวเมียนะคะ เนาะ ที่เล่นทุกตัวนะคะตัวนี้น้องตัวผู้ตัวนี้จะแสบหน่อยใครชอบแสบๆก็นี่เลยขนแน่นมาก ตุบๆนะคะตัวกลมเลยนะคะ นะคะ น้องตัวผู้น้องตัวเมียแล้วก็น้องตัวผู้นะคะเนาะน้องว่างหาบ้านสามตัวนี้นะคะ อะไรคะ แข็งแรงขี้เล่นทุกตัวนะคะ โอเคสนใจดูน้องตัวจริงได้นะคะโอเคค่ะ